เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมเลยเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Toyota Vios ปี 05 นะครับ 05 เดิมๆโรงงานเลยขายแค่ 59,000 บาทเท่านั้นเองราคาถูกมากเลยนะครับ เดิมๆบางๆเลยนะครับคันนี้ สีถึงเนื้อเหล็กเลยนะครับมีตำหนิเป็นก็เรียกว่าเป็นตำหนิก็เป็นตำหนินะครับแต่ว่าเป็นข้อบ่งบอกว่าคันนี้เดิมจริงครับสีบางถึงเนื้อเหล็กเลยครับแดดเลียแดดเลียครับ ก็คือตัวบอดี้นี่ไม่เคยทำสีมาใหม่ ไม่มีการซ่อมสีไม่มีการชนบอดี้เดิมนั่นเองครับสีถึงได้บางขนาดนี้นะครับเป็นรถบ้านแท้นะครับปี 05 ตัว E เครื่องดีเกียร์ดีครับมีแค่สีเท่านั้นเองที่ด้านที่ลอกครับแดดเลีย ช่วงล่างดีรถเดิมๆไม่มีคนชนหนัก เจ้าของมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับคันนี้เจ้าของมือเดียวใช้น้ำมันล้วนๆไม่แก๊สนะครับ ถูกๆ 59,000 บาทครับถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยมีรถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย ตอนนี้เราก็รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับคันนี้ นะครับภายในยังดูดีนะครับ ภาษีขาดนะครับขาด ก็ไปต่อตอนโอนได้ครับไม่มีปัญหาเล่มเอกสารชุดโอนมีให้ครบเลย พิกัดดูรถอยู่พุทธมณฑลสาย 2นะครับท่านใดมองหารถโซนนี้อยู่ก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปได้เลยทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ ห้องเครื่องเดิมๆบางๆเช่นกันนะครับคันหน้าเรียบๆบางๆ ไม่มีชนหนักครับตะเข็บซอกหลืบรอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบๆ Toyota Vios ครับอึดถึกทนอยู่แล้วนะครับ ถึงซ่อมก็ซ่อมง่ายอะไรถูกครับระบบไม่ซับซ้อนดูแลง่ายไม่จุกจิกด้วยรุ่นนี้น่าใช้งานครับ ภายในเป็นเบาะผ้าเกียร์ออโต้แผงสวิตช์ลายไม้สวยหรูเลย 59,000 บาทคุ้มๆถ้าชอบก็ไปดูทดลองขับกันได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยสวัสดีครับ